เนี่ยหนัก เอ้ย โอ้ย โห ขาเลย หล่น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 มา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 ทางนี้ ดี นี่ลูก เอ้ย ขอ ขนุนขนุนขนุน ภาพมันเป็นไงอ่ะ ย้อนแสงเหรอ เอ๊ะ แดนแดนแดนไม่ย้อนหรอก เก็บแล้วนะโอ้ย เก็บแล้วเด้อขนุนเด้อ เก็บขนุนแล้วเด้ออิสระทุเรียนงามขนาดบ้าน ทุเรียนที่ไหนขนุนเอ้ยคุณอิสระ <laughs> มาหนุนมาหนุน มาหนุนเจ้าอันนี้สมุทรปราการ เจ้าหงปลูกมันปลูกมา เอ่ออย่างก็ ก้านยาวกระดุม แล้วก็ หมอนทอง ชะนีไข่ แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งอ่ะ หกสายพันธุ์อ่ะ ที่ปลูกอ่ะ หกสายพันธุ์เด้ ไปกินทุเรียนพะเยาเด้ มุงหลังคาให้เรียบร้อยมุงสแลนเรียบร้อยเหมือนกับปลูกบ้านฮื้อ ต้นทุเรียนอันนี้ขนุนนี่สมุทรปราการ กินก็มะหนุน นี่มะหนุนอิสระไข่ต้มนี่พอเป็นทุเรียนไปเหี่ยมดนะ อยากกินทุเรียนดิต้นขนุนบ้านเจ้ดิ เนอะ เต็มแพทย์ในอิสระ มันก็ นี่ต้นขนุน หนุนดกมาก นี่สมุทรปราการ น้องชาย ตอนนี้อยู่ไหนนี่ มาเอาเอ่อหลวงปู่ เอ่อพระพุทธชินราชละ อยู่ไหนอยู่สมุทรปราการก็ น้องลูกหนอนไอ้ยะขอบคุณนะคะ น้องสาวที่น่ารักสาวพะเยาสาวพะเยาเราเถอะน้องลูกหนอนมาแล้วขอบคุณนะคะน้องลูกหนอน ขอให้เจริญเจริญไม่ว่าทำอะไรก็ขอให้รุ่งเรืองนะคะสำเร็จสำเร็จ ทุกอย่างเลยนะคะน้องลูกหนอนน่ารักขอบคุณนะคะ ขอบคุณ รางวัลอันสวยงาม นะจ๊ะน้องรักน้องรัก ใช่ปะ โอเคแชบแชะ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  ขอบคุณนะเจ้ากินมะหนุนมะหนุน มะหนุนหมักมี่ใช่ไหม เออหมักมี่ หมักมี่หมักมี่ อันนี้อยู่สมุทรปราการแล้วคุณอิสระเดี๋ยวเดือนหน้าไป เดือนหน้าไป ติดหน้านี่กะอืมติดหน้านี่ขึ้นไป โอ้ เมื่อยอะขับรถอะ เออลืมไปเมื่อยอะนั่งรถ <laughs> บ่ได้ครับ เอาพี่งับไปเฮียมือครับ <laughs> มะหนุนมะหนุน โอ้เต็มต้นเลยเนี่ย ตอนตอนอ่อนๆก็บ่ได้แกง พี่สาวคนงามสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าน้องลูกหนอนเมื่อใดจะไป อ่าอะหยังก็แม่ใจยังอ่ะ สาวแม่ใจสาวลูกครึ่ง สาวลูกครึ่งสาวลูกครึ่ง ขอบคุณนักๆเจ้าน้องลูกหนอนขอฮือ หยิบจับอะหยังก็ขอฮือเป็นเงินเป็นทองนะเจ้า ไปไหนมาก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยบุญรักษาพระคุ้มครองนะเจ้าทำงานในอย่างก็ขอให้สำเร็จสำเร็จ ขอบคุณนะเจ้าไออิสระ น้องบ่าวนะฮะไข่ต้มไข่ต้มมีบุญ ไปไปพะเยาก็เอาเต็นท์ไปไปนอนตรงระเบียงบ้านคุณยาย โอ้เย็นสบายมาก เย็นเย็น ตะวันจะลาลับอันนี้สามเมื่อวานวันซืนมั้ง